สวัสดีครับวันนี้ผมกับสิฟ้ามาเบิ่งแอมนะ แอมกับอัน ตู้แล้วก็มีดอกบ่อ้าย
ดอกนี่ตั้งกันดิ
ครับ
ดอกตัวอย่างนี่
ดอกตัวอย่างมี อันนี้ตู้โทโบ
แม่นของขั้นของเจ้านั่นล่ะ
ครับ ที่จะลงเนี่ยเนาะ
แม่นที่จะลงอันนี้
โทโบคู่
เฮ็ดเสร็จไว้แล้วมันก็เลยห่อไว้แบบนี้เดี๋ยวมันขี้ฝุ่นจับ
21 นิ้ว
21 นิ้ว
มาเบิ่งของแท้นะครับ ขยายนี่ ผมเอาไป test เบิ่งแล้วครับนี่บักยางเง่ายางเงเลยครับ ยางหนักเลย
นะ
ดอกเป็นดอก
ดอกบีที่ครับดอกบีที่แม่นเนี่ย
ของ บีที่ เบิ่งแม่เหล็ก
แม่เล็กสองสั้นดอกบีที่ไว้หานิ้ว ใส่ไว้หากับพ่อ หกมันก็หนักขึ้นมาอีกแต่ถามว่าถ้ามันก็ขึ้นอยู่น้ำงบแต่เขาอยากได้หกก็มี
ขยายเพิ่นกำลังประกอบให้อยู่
กำลังที่ลงแก่น
อันนี้ก็ล่อครับนี่ ตัวนี้แท่นเงี้ยวนี่ล่อลง
รอลงไว้
ล่อลง ใส่ตัวนั้นใส่ตะเบียดบ่ครับใส่ทั้งเบิด11จักแท่นครับ
ใส่11แท่น
เฉพาะเบียดเนาะครับ
แม่นครับให้มันอิ่มๆเพราะว่าตัวนี้มัน6,000วัตต์มันตัวนี้มัน4,000 4โอห์มมันก็ขัง แท่นเนื้อครับ2ตู้ครับอยู่4ดอก มันจะอิ่มพอดี
อ๋อ
ดันตามมือพอดี แต่ถามว่าถ้าอยากได้แบบ ขับได้หลายๆมันก็ขับได้แต่ถามว่ามันเขาใส่งานยาวๆรถแห่ใส่งานหนักๆยาวๆมันก็เป็นอีกแบบนึง
ให้มันเล่นสบายๆนะ
แม่นมันเล่นสบายๆมันเรียบๆมันก็น้ำหนักมันก็พอดีถือว่าอันนี้ถามว่าหนักบ่แผ่นนึงมันก็หนักอยู่ แผ่นนึงหนักอยู่แต่ว่าเขาก็สั่งได้มันก็สั่งได้ดังใจได้เวลาเขาเล่นนะ เวลาหลุดสไลด์อยากอัดอยากยกล้อบางทีเขาก็สั่งได้ดังใจนะ อยากจะดอกมุนก่อน <laughs> อยากยกล้อได้ดังใจไปเลย แบบกับพี่กันนี่ดอกใส่รุ่นนี้ล่ะแต่ว่าเสียงกลางจะเป็นตัวนี้ครับ กลาง เป็น12นิ้วนีโอตัวนี้แม่เล็กนีโอ น้ำหนักจะเบา
เบา
เบาเบาเบา เบาแต่ว่าแห้งแห้ง แห้งกว่า15นิ้วเนี่ย พูดเนี่ยมาดูดกันอีกตัวนี้ดอกล่อสอมแบบนี้ของลูกค้ามาฝากสอมของดีที่กัน เราไปเรียนแบบใดบุ้ยจนข้อขาดมาเนี่ย ใส่แอมแห้งครับ
ก็ผ่านไปเรื่องขยายกับลำโพง
แมนครับ
เพราะเสียงกลางนี่ก็ล่อขึ้นรูปอยู่เนาะ
กะปากล้อมันจะเป็นปากล้อแบบนี้แหละ เนี่ย
ครับผม
ปากล้อเป็นแบบนี้ตอนพระท่านเฮ็ดน้ำยาพึ่งมากน้ำยาอยู่ในถังพระท่านได้ยกถังไปใส่เลย น้ำยากับยายแก้วพึ่งมากพึ่งสั่งมาได้ แต่ก็สิล่อปากขึ้นตู้เสียงกลางไว้ มันก็สิเป็นแบบเดียวเซตเดียวกันกับขั้นนั่นแหละ
ครับผม เอากับผ่านไปเรื่องขยาย
<laughs>